A few moments later.
ตอนนี้นะคะ พวกเราอยู่ไหนแล้วคะ
กำลังจะเข้าลาวค่ะกำลังจุดตรวจพาสปอร์ตจุดสแกน
ใช่ค่ะ จุดตรวจพาสปอร์ตคนเยอะมาก มีทั้งคนไทย คนลาว คนจีน คนฝรั่ง คนเกาหลี คนมาเที่ยวลาวเยอะมากจริงๆค่ะ อันนี้เป็นเฝอเด็กนะคะ ใส่ผัก อ้าวมีผักเหรอ ใครหิว ใช่เหรอ เอ้าเป็น
ไปประมาณกิโลนึงนะคะ
ใช่ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่
พิพิธภัณฑ์วันลาว Wonder Art Museum ค่ะ
จะเป็นงานศิลปะนะคะที่เกี่ยวกับไม้ทั้งหมดเลยนะคะ สวยมากๆเลยค่ะ อยากให้ทุกคนได้มาลองดูนะคะ โดยพวกเรานะคะจะมาพาทุกคนไปชมงานศิลปะของประเทศลาวกันค่ะ ไปดูกันเลย สำหรับใครที่กังวลว่ามาแล้วจะไม่ไม่รู้เรื่องเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของเรานะคะ ไม่ต้องกังวลเพราะว่าที่นี่นะคะมีไกด์ที่เป็นชาวลาวมาแนะนำแต่ละงานศิลปะให้เราได้ทราบนั่นเองค่ะ เป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะคะสำหรับพวกเราที่เป็นชาวไทยทำให้ได้รู้ประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมของประเทศลาวมากยิ่งขึ้นค่ะ
One hour later.
Oh my God! Wow!
สองสาม
สบายดี
สบายดี
จากสปปลาว
จากสปปลาว
สบายดี
สบายดี
จากประเทศลาว
จากประเทศลาว ค่ะ พวกเรานะคะมาจากทีมชิวไปกับลาวค่ะ
โดยพวกเรานะคะเป็นหนึ่งในสามทีมที่ชนะ จากโครงการการประกวดการแข่งขันตะลุยอาเซียนของคณะมนุษยศาสตร์มหาวิทยาลัยนเรศวรนั่นเองค่ะ
และตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่พระธาตุหลวงประเทศลาวนั่นเองค่ะ
สบายดี วันนี้เราก็มาอยู่กับร้านอาหารชื่อขอบใจเด้อจ้าเราจะมาชิมตำบักหุ่งของเรากันด้วยจ้า โซย โซย
โป๊ะ โป๊ะ เอส เอ็ม อาร์ แตกต่างจากที่ไทยตรงไหนตำบักหุ่งเรา
แตกต่างมันจะมีกลิ่นรสไอ้กลิ่น กลิ่นแบบ เป็นเอกลักษณ์นิดหน่อยมีความกลิ่นจังไหนไม่รู้เหมือนกันอธิบายบ่ถูก
ใช่มันมีบางอย่างที่ไม่เหมือนไทยใช่ไหม
ใช่ แต่ก็อร่อย
ทุกคน ถ้าอยากรู้ทุกคนต้องมาลองกินที่ลาว
ใช่มันจะเป็นแบบตำไทยผสมตำปลาร้าแต่ก็มันก็มีความกลิ่นแบบ
แต่มันจะไม่ติดหวานเลยนะ
อืม
ตามที่
ใช่แซ่บบักคักเลยจ้า
ยกนิ้ว
อร่อยเลิศ
อร่อยได้
แซ่บแซ่บ
กับคุณอยู่
A few moments later.
ตอนนี้นะคะเรามาถึงที่สถานีรถไฟลาวจีนนะคะ
รถ
ตอนนี้พวกเรานะคะก็ทำภารกิจแรกไม่สำเร็จในการคอนเทนต์ที่ให้แยกกลุ่มมานั่งรถที่เราเรียกเองแล้วก็รถประจำทางโดยสารนะคะ
เพราะว่านะคะเราได้รอเป็นเวลา ประมาณเกือบครึ่งชั่วโมงเลยค่ะแต่ว่า เราต้องรีบมาแล้วนะคะไม่งั้นตั๋วที่เราจองไว้เนี่ยค่ะอาจจะ
ขึ้นไม่ทัน
ไม่ทันขึ้นรถไฟได้นะคะดังนั้นเราจึงเรียกรถ
รถมากันทั้งสองทีมเลยค่ะ ก็มาถึงกันแล้วนะคะ
มาถึงโดยสวัสดิภาพปลอดภัยครบ สามสิบสองค่ะ
แล้วนะคะเราก็ยังได้ข้อมูลมาอีกนะคะ จากคนขับรถนะคะ บอกว่ารถเมล์รถประจำทางโดยสารที่เราเนี่ยเดี๋ยวนี้เริ่มไม่ค่อยมีรอบเยอะ แล้วก็คนเราไม่ค่อยขึ้นกันก็เลยมีรอบน้อยมากที่จะมานะคะ
ใช่ค่ะวันหนึ่งก็จะมีประมาณหนึ่งรอบแล้วก็ไม่ค่อยตรงเวลาเลยค่ะก็อาจจะทำให้ คนที่คนต่างชาติที่มาลำบากนิดนึงถ้าไม่ใช่คนท้องถิ่นนะคะ
ได้ค่ะ
ดังนั้นสิ่งที่สะดวกที่สุดในการมาก็คือการเรียกรถในแอป ของนครหลวงเวียงจันทร์เช่นแอปก๊อกก๊อกแล้วก็แอป In InDriver นะคะ สะดวกมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
A few minutes later.
สบายดีทางนี้และทางซ้าย
ยินดีต้อนรับสู่ขบวนรถไฟ อี เอ็ม 水不要接得太满。民警们，欢迎您乘坐
แปลว่าอะไรคะ
您在领取或摆放行李时，请注意安全。
พวกร่ม พวกร่ม แล้วก็ขวดน้ำนะคะ ออกจากกระเป๋านะคะ ก่อนที่จะเอาขึ้นไปข้างบนเพราะว่ามันจะเดี๋ยวเกิดความอันตรายได้ใช่ค่ะไม่รู้มั่วมั่วเล่นเล่นเล่นอย่างจริงจริง
นี่แหละ อนาคตเอกจีน
อนาคตของประเทศชาติ
ฝั่งนู้นก็จะเป็นออย มิ้น เตย ตอนนี้นะคะเรากำลังจะ กำลังจะ นั่งรถไฟ ลาวจีนเพื่อไปที่เมืองวังเวียงนั่นเองค่ะ ซึ่งเป็นเมืองที่มีธรรมชาติสวยงามมากเลยนะคะ ก็จะมีบูลากูน มีการพายเรือคายัก การนั่ง บอลลูน ไว้เจอกันที่นู่นนะคะ
女士们、先生们，欢迎
สวัสดีค่ะตอนนี้นะคะเราก็มาถึงสถานีวังเวียงแล้วนะคะ ตอนนี้เราเดินทางด้วยรถตู้นะคะเหมาเหมา สองแสนคนละ สี่หมื่นกีบค่ะ เจอกันนะคะ
เกมเหมือนกัน
เราขี่มอเตอร์ไซค์กันมา
เด็กน้อยเด็กน้อยอุ้ย
没呃，我没去过。
没有去过中国。
对。啊，你好，你叫什么名字？
中中文叫
刘先生。
刘先生。
哎
他姓刘。
嗯，你你呃来自哪里？
我来自差异了中国。
嗯，呃，你在你在老挝了多久了？
我在
今天第三天，我们
第三天
呃，我们是来旅游的。
旅游的哦，好的。那你你你们你们怎么想到来老挝旅游呢？
中国现在经济条件好了，我们退休了，
嗯，
哎，经济也很富裕，我们就几个老老同学、老同事就结伴而行，报个团，我们就到老老挝来旅游。
哦，来休息休息一下，对吗？
啊，
休息来休息
来体验一下。
对对对对对，
好的。那你们去过老挝的哪些城市呢？
万象。
第万象，万象。
你们首都。
今天今天是
第三天。
哦，
第三天就到万荣。
哦，
哎，
好玩吗？
好玩，好玩，
不错，
很好。
呃，请你说说你对老挝印象最深的三件事。
三件事，第一件，人人民很朴实，
朴实，
哎，就是
很友好嘛，
很对，很不管对哪个国家的
很友好，对吗？
很友好。
嗯。
第二，自然风光很很好，嗯，是不是啊？对不对？
对。
第三，就是我们不管走到哪个商店，对我们都很很友好，特别是听到我们是中国来的，
嗯，
那特别热情，特别
热情哦，好，
三件事。
可以了，是真的，谢谢你们，这真的谢谢你们。
A few minutes later.
What is your name?
Katie.
Katie. Uh, where are you from?
Um, England.
England. How long have you been in Laos?
Um, I think I've been in Laos for about five days.
Oh.
Why did you choose to visit Laos?
Oh, um, it's an extremely beautiful country and very underrated and very the most beautiful. So that's why I come. Yeah.
Uh, which cities have you visited in Laos?
Luang Prabang. Um, I don't know if it's a city, but Nong Khiaw. I visited, and now, and now here, Vang Vieng. Yeah.
Okay. Uh, are you enjoying your time here?
So much. Best, best time ever. Best time ever. Loving the lagoon.
Can you share three things you find impressive about Laos?
Um, the beautiful scenery. Um, the people are so nice here, like so friendly and welcoming. Um, the beautiful accommodation. <laughs>
Wonderful. You uh, have you wondering consider to go to Thailand?
I've just been. I've just come from Thailand.
Oh, really? How was it?
Amazing, amazing. But I feel like Laos is like maybe there's more nature. I don't know.
That's wonderful.
Yeah, both countries are amazing.
Yeah. Okay. Okay, that's all. Thank you. Thank you so much. Uh, enjoy your trip.
Have a good day.
Have a good day.
Bye.
Bye bye. Yes, very good.
Yes, very good.
ตอนนี้นะคะเราก็มาพายเรือคายักกันนะคะ โดยตกคนที่หนึ่งแสนกีบนะคะ ต่อคน
แต่ถ้าเกิดว่าอยากได้ไกด์พายให้ก็เพิ่มไกด์คนละหนึ่งแสน
ถ้า หนึ่งแสน
หมายถึงไกด์นะคะ คนละหนึ่งแสน
แต่เราก็จะมีฟรีให้อันหนึ่งนะคะ
ก็ อร่อยนะคะ สวัสดีเช้าวันที่ สิบเก้า ค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่สถานีวังเวียงนะคะ เพื่อที่เราจะเดินทางไปที่เมืองหลวงพระบาง โดยตั๋วนะคะ ก็จะมีหลายราคาด้วยกันนั่นเองค่ะ ขึ้นอยู่กับความต้องการของแต่ละคนว่าอยากขึ้นชั้นไหนนั่นเองค่ะ ก็จะมี second class first class business
A few minutes later.
สองคือ เหมือนแบบศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก อันนี้ก็จะเป็นศูนย์พัฒนาเด็กเล็กนะคะ
ก็สั่งไปหลายอย่างอยู่แล้วนะคะ แต่ต้องมีนะคะตำหลวงพระบางต้องกินนะคะ แล้วก็มีอะไรอีกนะ
แล้วก็มีไก่ปิ้งไก่ปิ้งนี่มีคนแนะนำมาว่าอร่อยมาก ใครมาก็ต้องต้องตามนะ
อืม
เดี๋ยวรอติดตามชมของอาหารมานะคะ
ทุกคน จะครบทุกเมนูนะ ป้าติ๋มค่ะ
อืม อ
Very good เจียวขอดิ
ืม
แจกกันเลย
เป็นไงบ้างคะ
ก็
นี่แหละนี่แหละนี่แหละ
อืม อร่อยค่ะ
เรียก reaction การกินป้าติ๋ม
แอบกดล็อก
อร่อยไหมคะ
หอมดูหอมดู
อ๋อ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม เราได้สุ่มทีมไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เรากับเตยนะคะได้อยู่ทีมเดียวกัน ซึ่งเรานะคะจะไปตามหาสถานที่สำคัญต่างๆ ของหลวงพระบางค่ะ ซึ่งทีมที่ชนะนะคะจะได้ไปร่องเรือค่ะ ส่วนทีมที่แพ้นะคะ จะได้เดินขึ้นพระธาตุภูสี
พระภูสีค่ะ
เพื่อที่จะไปดูพระอาทิตย์ตกในยามเย็นค่ะ มารอดูกันนะคะว่าทีมของพวกเราจะชนะหรือแพ้ค่ะ
ใช่นะคะ ผ่านมาหลายวัดมากแต่ก็ยังไม่ใช่นะคะ
เราชนะแน่ค่ะวันนี้
มั่นใจ
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ยืนบนถนน ยืนสิเราต้องไปดูกัน
เราต้องไปดูป้าย
ยืน อุ้ยอยากให้ได้ติดเพลงหนึ่ง ออกมาจาก นี่นะคะทุกคน
นี่ค่ะทุกคน เราได้ตั๋วมาแล้ว
คนละเท่าไหร่คะ
คนละเท่าไหร่ คนละสามหมื่นกีบค่ะ
สามหมื่น Let's go.
นี่คือบรรยากาศข้างในนะคะ วัดสงบมาก ใช่ไหมพี่ปอย
ใช่ค่ะ
วัดสงบมากดูได้ยินเสียงจิ้งหรีดปะทุน
จริงแบบเงียบมาก
อืม ออกมาจากวัดเชียงทองแล้ว สถานที่ต่อไปที่เราต้องไปคือหอพระบาง
ขอพระบาง ใช่ใช่
ใช้เวลานานมาก
ห่างจากนี่กี่กิโลคะ
ประมาณหนึ่งกิโลหรือเปล่า
คนตอนนี้นะคะเราได้มาถึงหอพระบางกันแล้วนะคะ
หอพระบาง
อันนี้ก็คือจะเป็นหอพระบางนะคะ
ตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะเดินทางไปไหนคะ
ไปโจมาเมื่อกี้เมื่อกี้เราเดินผ่านมาแล้ว โจมาเราคุยกับเพื่อนว่ามันจะเป็นที่นัดพบที่สุดท้ายที่เราจะไปเจอตรงนั้นแหละที่จะเป็นที่ตัดสินว่าเราแพ้หรือชนะ
ใช่ค่ะ ใช่
ตอนนี้เราอยู่กันที่หน้าร้านโจมาเบเกอรี่แล้วนะคะ ซึ่งเราส่องเมื่อกี้นี้ยังไม่มีใครมาถึง แสดงว่า
เราชนะค่ะทุกคน
นี่แหละ ไปค่ะ เข้าร้านกัน
เรามาที่หลังเพื่อนนะคะทุกคนเห็นไหมคะ
ค่ะ คนแพ้นะคะกำลังเดินมา คนแพ้กำลังเดินมานะคะ นี่ค่ะ ชมหน้าคนที่ต้องขึ้นพระธาตุภูสีนะคะ
ชมหน้าค่ะ
เดินขึ้นพระธาตุ
เฮ้ยชมหน้าหน่อย
รู้สึกดีใจไหมคะ ที่ต้องขึ้นพระธาตุภูสีภูสี
รู้สึกดีใจมากเลยค่ะ จะได้ไปประสบการณ์ขึ้นดอยนะคะ
จริงค่ะ แต่เราขอไปนั่งสวยๆล่องเรือดีกว่านะคะ ขอบคุณค่ะ
ตอนนี้นะคะเรากำลังทำภารกิจ challenge คนแพ้นะคะ ก็คือเดินขึ้นพระธาตุภูสีใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ก็จะไปดูพระอาทิตย์ตกกันค่ะอีกทีมหนึ่งก็จะขึ้นเรือนะคะ แต่เราก็ตอนนี้นะคะก็มาถึงจุดเริ่มต้น <laughs> จุดพักนะคะ ค่าเข้านะคะ ก็คนละเท่าไหร่นะคะ
คนละสามหมื่นกีบค่ะ
ก็เสียไปนะก็จะได้ตั๋วเข้ามาแล้วก็เดินขึ้นเลยค่ะ ไปรอรับชมค่ะ
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่บนเรือแล้วค่ะ เพื่อทำ challenge ร่องเรือชมพระอาทิตย์ตกดินนะคะ
ทำไมเราถึงได้มาทำ challenge นี้คะ
เพราะว่าเราเป็นผู้ชนะจากการแข่งขันในรอบที่แล้วค่ะ เราตามหาสถานที่เจอครบเป็นทีมแรกด้วยนะคะ
ราคาขึ้นขึ้นเรือนะคะ ต่อคนก็จะตกอยู่ที่หนึ่งแสนห้าหมื่นกีบค่ะใช่ค่ะแนะนำให้มาจองกันที่ on-site มากกว่านะคะ เพราะว่าในออนไลน์จะราคาสูงกว่า สามารถมาเดินเดินหาได้ที่ตามริมแม่น้ำโขงได้เลยนะคะเขาจะมีอยู่เต็มไปหมดเลยแต่ต้องเลือกหาอันที่ราคาดีๆนะคะ ก็จะมีอยู่นะคะราคาดีๆ
ก็รู้สึกว่าวันนี้โชคดีมากแล้วก็มูดดีบรรยากาศดีทุกอย่างเลย
ใช่
ดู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 
ตอนนี้นะคะพวกเราก็ถึง
ยอดของพระธาตุภูสีแล้วค่ะทุกคน
ใช่ตอนนี้เรากำลังรอพระอาทิตย์ตกนะคะ
ตรงไหนคะ
นี่นะคะ นั่นค่ะ
นี่นะคะผลของคนที่แพ้แต่พยายาม นี่ค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่ที่ตลาด night market ค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะเรากำลังทำ challenge สุดท้ายนะคะ ก็คือ challenge ตามหาของกินในงบ สองแสนกีบค่ะแบ่งเป็นทีมละ หนึ่งแสนกีบนะคะ
มาดูกันค่ะว่าเราได้อะไรมั่ง อันแรกนะคะก็จะเป็นข้าวเปียกหมูค่ะ ราคาอยู่ที่ สี่หมื่น กีบนั่นเองค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นน้ำผลไม้ปั่นรวม ราคาอยู่ที่ สามหมื่นห้าพัน กีบ ส่วนอย่างสุดท้ายนะคะคือ
บ้าบิ่นค่ะ
บ้าบิ่นค่ะ อันนี้ราคาอยู่ที่ สองหมื่น นะคะ
เราลองชิมเส้นกันดีกว่า อืม
อร่อยมากค่ะ เส้นมันจะมีความแบบเหนียวนุ่มมาก
โดยรวมแล้วอร่อยค่ะ เลิศอันนี้แนะนำ
โอเคค่ะสำหรับกลุ่มทีมของพวกเรานะคะ พวกเราได้
แหนม
แหนมแหนมบ้านเรา แต่ว่าในภาษาหลวงพระบางเนี่ยอ่านี่ไปถามแม่ค้ามาแม่ค้าบอกว่าเขาเรียกว่าอะไรนะพันแหนมจืนพันแหนมจืนค่ะในภาษาหลวงพระบาง ราคา แปดหมื่นกีบ แล้วก็เรามีงบหนึ่งแสนกีบใช่ไหมคะแล้วก็น้ำอีกสองขวดขวดละหนึ่งหมื่นกีบหมดเลย
ใช้เงินอย่าง
คุ้ม
เออ
คุ้มจริงคุ้มเรามาลองชิมกันหนึ่งสอง
เป็นไงบ้างคะอร่อยนะคะกลมกล่อมมีรสชาติครบทุกรสชาติ
ทานอืม
อืม
How is it? นี่นิ่งถูกต้อง
อืม
ถูก
อืม
ต้องตำพวกเราขออนุญาตไปกินแหนมของพวกเราให้หมดก่อนนะคะ ได้เยอะมากทุกคน
Two thousand years later.
สวัสดีเช้าของคืนวันสุดท้ายนะคะ ขณะนี้ก็จะเป็นเวลาตีห้าตรงค่ะ เป็นไง สดชื่นไหมคะสดชื่นมาก ไปค่ะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะพวกเราอยู่กันที่มอแล้วนะคะ
เย้
โดยทีมของพวกเรานะคะ มีสิ่งที่อยากจะนำเสนอคณะให้ไปต่อยอดในอนาคตนั่นคือ
นั่นก็คืออยากจะให้เพิ่มเป็นประเทศอาเซียนบวกสามเข้ามาในกิจกรรมโครงการนี้ค่ะ
มีประเทศอะไรบ้างคะ
อย่างเช่นจีนเกาหลีญี่ปุ่นประมาณนี้ค่ะ เพราะว่าทางคณะของเรานะคะ ก็มีสาขาวิชานี้อยู่ในนั้นด้วยค่ะ เพิ่มจำนวนสมาชิกในกลุ่มนะคะ ห้าถึงเจ็ด คน แล้วก็เพิ่มจำนวนเงินหรืองบประมาณนะคะ
ใช่ค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ อยากจะให้คณะไปต่อยอดก็คือ สามารถเบิกอุปกรณ์จากทางคณะได้ค่ะอย่างเช่นกล้องไมค์หรือกันสั่น อะไรพวกนั้นค่ะ เพราะว่ามันจะทำให้คลิปวิดีโอที่เราจะสามารถเอามาเผยแพร่ให้คนนอกมหาลัยหรือว่าคณะอื่นๆเนี่ยได้มาเห็น มันจะมีคุณภาพมากขึ้นค่ะ
ต้องขอขอบคุณนะคะทางคณะนะคะที่มีโครงการดีๆแบบนี้ให้เรานะคะ ได้มีโอกาสและประสบการณ์ที่ดีเพื่อไปเที่ยวสถานที่ต่างๆในอาเซียนของพวกเราก็เป็นที่ลาวนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่งเลยค่ะ
แล้วก็อยากให้คณะนะคะ ได้ทำโครงการนี้ไปเรื่อยๆ เพื่อเป็นโอกาสให้กับน้องๆรุ่นต่อๆไปได้ไปสัมผัสประสบการณ์ดีๆแบบพวกเราค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
ขอบคุณค่ะ